หากจะให้ list รายชื่อเกม MMO บนแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้งคอนโซล PC หรือมือถืออย่าง iOS และ Android แล้ว ก็คงเปรียบได้กับดวงดาวบนท้องฟ้าที่มีมากมายมหาศาล แต่ถ้าจะพูดถึงเกม MMO RPG ที่โดดเด่น ก็อาจจะเหลือพอให้นับได้อยู่บ้าง โดยเฉพาะกับธีมแบบหนังจีนกำลังภายใน ที่ไม่ค่อยจะได้เห็นกันบ่อยๆ และคลิปนี้เราจะมาแนะนำเกม MMO RPG ฟอร์มยักษ์ระดับพรีเมียมจาก Garena ที่มีจุดเด่นหลาย ๆ ด้าน เพียงพอให้แยกตัวออกมาจากกลุ่มดาวนับหมื่นล้านดวงใน Moonlight Blade Preview จุดเด่นแรกของ Moonlight Blade คือไม่ใช่เกม MMO ที่เน้นออนไลน์ Multiplayer หรือ PVP แต่ให้น้ำหนักในส่วนของ Setting ฉากหลังของเกม และเนื้อเรื่องที่เข้มข้นน่าติดตาม ซึ่งอ้างอิงจากบทประพันธ์ เรื่องขอบฟ้าจันทรา ดาบ หรือจอมดาบหิมะแดง วรรณกรรมชิ้นเอกของโกเล้ง นักเขียนนวนิยายจีนกำลังภายในชื่อดัง โดยเราจะได้เลือกเล่นเป็นจอมยุทธหน้าใหม่ ที่อยากจะออกท่องยุทธภพผจญภัยในโลกกว้าง และคอยช่วยเหลือผู้คนในยุทธจักร ที่นำมาซึ่งจุดเด่นถัดไปของเกม นั่นก็คือการ customize ตัวละครที่เลือกได้ทั้งเพศชาย หญิง และเด็กผู้หญิง และสามารถปรับแต่งหน้าตาได้แบบละเอียดสุดๆ แทบจะเหมือนโปรแกรม 3D สร้างโมเดลตัวละครเลย แต่ถ้าใครไม่อยากจะเสียเวลาตัวเกมก็มี preset ที่ทำมาสำเร็จให้เลือกมากมายอยู่แล้ว ที่ตัวละครในเกมนี้ทั้งหล่อสวยน่ารักทุกตัวเลย แอบมีเสียดายนิดนึงว่าไม่มีปรับแต่งรูปร่างช่วงตัว มีแค่ส่วนศีรษะใบหน้าและชุดแต่งตัวเท่านั้น นอกจากนั้นเรายังต้องเลือกสำนักที่เปรียบเสมือนกับคลาสที่เบื้องต้นจะประกอบไปด้วย 6 พรรค คือไถ่ไปหรือกระบี่ ที่เน้นการโจมตีที่รวดเร็ว ซิงอุย หรือทวน สายแท้งสุดแกร่ง ทีเฮียง หรือร่ม สาย support เน้นพลังฟื้นฟู ตึงมุง หรือพัด สายโจมตีระยะไกล พักระยาจก หรือหมัด เน้นท่าโจมตีต่อเนื่องพร้อมน้องหมาคู่ใจ และบุปผาหรือขลุ่ย อีกสาย support ที่จะ balance ระหว่างโจมตีและป้องกัน และยังมีสำนักอื่นๆ ที่รออัปเดตอยู่อีกหลายสำนัก นอกเหนือจากตัวละครของเราแล้ว ตัวเกมยังมีตัวละครหลักอื่นๆ ที่จะช่วยเข้ามาเติมเต็มเนื้อเรื่อง ที่แต่ละตัวก็มีบุคลิก ลักษณะนิสัยและเรื่องราวปูมหลังเป็นของตัวเอง ที่ช่วยทำให้โลกของเกมลึกซึ้งขึ้น การดำเนินเกมหลักๆ หลังจากจบ tutorial แล้วจะเป็นในรูปแบบ Quest Base ในโลกกว้าง ที่จะแบ่งเป็นภารกิจหลัก Quest ยุทธจักร และ Quest ผจญภัย โดยเราสามารถที่จะกดที่ภารกิจนั้นๆ เพื่อให้ตัวละครเดินไปยัง location รับ Quest ได้อัตโนมัติ นอกจากนั้นเมื่อเราเลเวลสูงขึ้นก็จะมีกิจกรรมให้ทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งระบบกิลด์ระบบพัฒนาบ้าน และกิจกรรมทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ของตัวเกมที่ใส่เข้ามาให้ตลอด ระบบการเล่นในเกมนี้แน่นอนว่ายังคงคล้ายๆกับเกม MMO RPG หลายเกม ที่เวอร์ชั่นที่รีวิวหลักๆ จะเน้นไปที่ตัวเกมบน PC ที่ต้องบอกว่า Interface UI และ gameplay ใน Moonlight Blade นั้นจะโฟกัสการควบคุมจากมือถือเป็นหลัก ที่จะใช้การ touch screen หรือสัมผัสหน้าจอ แต่ก็ถือว่าสามารถแปลงการควบคุมมาสู่เมาส์และคีย์บอร์ดได้ไม่รู้สึกติดขัดอะไร และสามารถที่จะ customize ปุ่มได้ละเอียดสะใจมากๆ แอบเสียดายอย่างเดียวว่ายังไม่รองรับการเล่นผ่าน controller การควบคุมหลักๆนั้น นอกเหนือจากการบังคับตัวละครและมุมกล้องที่สามารถเลือกได้ระหว่าง 3 มิติเต็มรูปแบบ หรือล็อกมุมกล้องไว้เป็นแบบ 2.5D แล้ว ตัวเกมก็จะมี action ต่างๆ ทั้งโจมตีปกติ และท่าพิเศษที่เมื่อใช้แล้วต้องรอ cooldown ก่อน ถึงจะกดใหม่ได้ และแน่นอนว่าเมื่อเป็นเกมแนวกำลังภายใน อีกจุดเด่นหนึ่งของ Moonlight Blade คือท่วงท่าที่สวยงาม เหมือนหนังจีนกำลังภายใน ทั้งการต่อสู้และการเหาะเหินเดินอากาศภายในแผนที่ จุดเด่นที่สะดุดตาที่สุดคงไม่พ้นงานภาพของเกม ที่ต้องบอกว่าเหมือนหลุดออกมาจากนวนิยายจีน หรือ comic จีนที่หลายๆคนคุ้นเคยเลย ตั้งแต่ character design ที่ไม่ใช่แค่สวยหล่ออย่างเดียว แต่ยังละเอียดละออทั้งหน้าตาและเครื่องแต่งกาย ไปจนถึงโลกของเกมที่แม้อาจจะไม่ได้สวยงามแบบเกมบนเครื่องคอนโซล gen ใหม่ๆ แต่หากเทียบกับเกมมือถือทั่วไป ก็ถือว่าสวยงามเกินหน้าเกินตามากๆ และที่สำคัญคือเวอร์ชัน PC นี้ยังสวยงามขึ้นไปอีก ที่ไม่ใช่แค่คมชัดขึ้น ลื่นไหลขึ้น แต่ยังเพิ่ม texture ต่างๆ ให้งานภาพดูละเอียดละออขึ้นแบบสังเกตได้ ไม่ว่าจะเป็นต้นหญ้า แสง และเงา ที่หาก PC ใครแรงๆ ก็ดันไปได้ถึง 4K 120 FPS เลย งานด้านเสียงในเกมนี้ก็ถือว่าโดดเด่นเช่นกัน โดยเฉพาะซาวด์แทร็กทุกเพลงของเกมนี้ให้อารมณ์แบบจีนโบราณสุดๆ ทั้งเครื่องดนตรีและเมโลดี้ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบหนังจีนกำลังภายใน เพลงในเกมนี้ช่วยให้อินสุดๆ แน่นอน และเกมนี้ยังอัดแน่นไปด้วย voice acting ที่ยอดเยี่ยม แม้ในปัจจุบันจะมีแค่เสียงพากย์ภาษาจีนเท่านั้น แต่ก็แทนที่ด้วยซับไตเติลและเมนูไทย ที่ถือว่าแปลออกมาได้ค่อนข้างดีทีเดียว แม้ว่าจะเป็นแนวเกมที่มีอยู่เกลื่อนตลาด แต่ Moonlight Blade ก็สามารถสร้างความโดดเด่นออกมาได้อย่างน่าสนใจ ตั้งแต่ธีมและ setting ของเกมที่มาในแบบนวนิยายจีนกำลังภายใน และยังอ้างอิงผลงานของปรมาจารย์นักเขียนชื่อดังอย่างโกเล้งทำให้นอกจากระบบการเล่นทั้งออนไลน์ multiplayer ทำ quest และ PVP ทั่วๆไปแล้ว ยังมีเรื่องราวเข้มข้นน่าติดตาม และมีตัวละครที่มีเสน่ห์มากมายไปจนถึงการ customize ตัวละครที่ละเอียดละออ พร้อมกับกิจกรรมต่อเนื่องมากมาย ดังนั้นใครที่อยากจะหาเกม MMO RPG ในโลกแบบนวนิยายจีนกำลังภายใน ที่มีจุดเด่นหลายอย่าง Moonlight Blade ก็จะพาคุณไปท่องยุทธภพอันกว้างใหญ่ได้อย่างเพลิดเพลินแน่นอน ใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมได้ฟรีจากทั้ง App Store บน iOS Play Store บน Android หรืออัปเกรดกราฟิกเล่นบน PC ได้เช่นกัน และยังสามารถ cross progress กันได้อีกด้วย นอกจากนั้นตอนนี้ยังมีกิจกรรมแจกโค้ดเพื่ออัปเกรดตัวละคร เพียงแค่แชร์คลิปนี้พร้อม capture รูป และ Inbox มาที่ Facebook Fanpage Console Gamer Station ก็จะได้รับของรางวัลในเกมมากมาย คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับเกม Moonlight Blade พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมหรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ